เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
นไปกัน
วันนี้แม่จะมาอ่านป่องแปงให้ลูกฟังว้ายเมื่อวานป๊าอ่านให้ฟังแล้ว
มาเลยอ่ะไม่เอาไม่เอาเสียงไม่เบาไม่อยากกินคำนี้แม่ได้ยินลูกไม่กินแม่อ่อนใจเลยนะ
ใช่แม่อดใจเลยเหมือนเมื่อวานเลย
ตัวเองถ้าอยากเก่งตั้งใจฟังเย้
ตบมือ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 
ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือ
ควรหัดกินหลายอย่างเค็มหวานจืดจางเปรี้ยวและกินผักใบเขียวเคี้ยวเดียวเดียวเดี๋ยวหมดคำเย่ อะ ฟังแล้วก็คิดได้หนูตั้งใจเอาแม่เปิดรัดหน้าเหรอจริงๆด้วยมา
แม่เปิดร้านหน้า
ควรนั่งกินเป็นที่ตักพอดีมัมมัมมัมกินไม่หกอ้ำอ้ำกินทุกคำมัมให้ดี
อ้ำอ้ำ มัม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 
ทำไมมันจบเร็วจังเลยไม่ใช่แม่เปิดรัดหรอฟังแล้วก็คิดได้หนูตั้งใจอยากเหมือนพี่คาโล
มัมมัมมัม
พี่คาโลหนูตั้งใจอยากเหมือนพี่เริ่มต้นจากมื้อนี้กินให้ดีมีคุณค่าเย
ฮัลโหล ตบมือ
้ มาแปรงฟันแปรงฟันเตรียมขันเตรียมแปรงขนนุ่มไม่แข็งบีบแปรงช้าช้า บุ๋งบุ๋ง
ปุ๋งปุ๋งกลัวน้ำ
กลัวน้ำกลัวน้ำ
ปุ๋งปุ๋งกลัวน้ำเปล่ากลัวน้ำเปล่า
ชุ่มฉ่ำ หันษา